สวัสดีค่ะ SP พรพร Family วันนี้มากับเมนู ผัดเส้นมาม่าค่ะ ตามสั่งของหนุ่มน้อย ก็มีเส้น2ห่อแล้วก็มาพร้อมเครื่องปรุงค่ะ2ห่อก็จะมี2ชุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีใส่ผักกะหล่ำปลีค่ะ ผักกะหล่ำปลี เดี๋ยวไปลวกเส้นกันนะคะ ก็กระทะตั้งไฟใส่น้ำ รอน้ำเดือด แล้วก็เอาเส้นลงไปต้มค่ะ จะต้มหรือจะลวกก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ แต่นี้ก็เป็นการต้มเส้นให้สุกค่ะพอเส้นสุกประมาณนึงก็เอากะหล่ำปีลงไปค่ะ กะหล่ำปีที่เราซอยไว้ลงไป ทำให้สุกพร้อมไปกับเส้น สุกประมาณนึงแล้ว มีหมูลวกไว้แล้ว อันนี้หมูลวกไว้แล้วก็เอาเติมลงไปเพิ่มคุณค่าทางอาหาร หนุ่มน้อยบอกเอานิดเดียวพอครับ ก็เลยใส่แค่นี้ ก็คนผสมให้เส้นผักแล้วก็หมู เข้ากัน พอเริ่มเข้ากันดีแล้ว เราก็เอาเครื่องปรุงลงไปค่ะ นี่เริ่มจากห่อที่1แล้วก็ใส่ห่อที่2ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักอบแห้งที่เขาให้มาค่ะ2ห่อเราก็ใส่ไปหมดเลย 2ห่อเลยค่ะ แล้วก็มาคลุกผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ SP พรพรปิดแก๊สไปแล้วนะคะ เพราะทุกอย่างสุกดีแล้ว คลุกผสมให้เข้ากัน และเดี๋ยวก็ไปจัดใส่ชามค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่ชามพร้อมเสิร์ฟค่ะ ก็มีหนุ่มน้อยรอกินอยู่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ